สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ ในช่วง Janemas นั่นเอง เย้ ปีใหม่แบบนี้นะคะ อย่างที่เจนเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกแล้วนะ ว่าเจนจะเชิญเพื่อนๆบล็อกเกอร์มา วันนี้นะคะเจนก็เลยเชิญพี่ icepadie มานั่นเอ
Hello Hello
ง วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย
ดูก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกัน ชุดเราก็ไม่ได้บอกอะไรเลยนะคะเจ
<laughs> มันถึงเวลาแล้วพี่ไอซ์เราจะมาเล่น
น อืม
Disney Challenge กันเถอะ
ใช่แล้วค่ะพี่ตื่นเต้นมาก
คือแบบถึงเวลาแล้วที่เราต้องประลองกัน
ว่าใครที่เป็นติ่งดิสนีย์ตัวจริง ใครรู้จักดิสนีย์มากกว่ากันนะคะกติกาก็คือว่าเอิ่มเราจะมาฟังเพลงนะคะ
Yeah
ด้วยฟังเพลงของดิสนีย์
อ่า
แล้วก็เราจะแย่งกันตอบ คือใครฟังไปปุ๊บแล้วแบบรู้ปุ๊บว่ามันคือเพลงเนี้ยเราก็จะต้องแบบมีสัญญาแย่งกันตอบไปกันอ่ะต้องให้มีเสียงต้องให้มีเสียง
แย่งกันต่อคือต้อง ต้องเป่า
ต้องเป่าเลยให้มีเสียง
ใครเป่าได้ก่อนมีโอกาสได้ตอบก่อนใช
ใช่แล้วโอกาสได้ตอบก่อน แล้วก็ตอบ
่
ถ้าเกิดตอบผิดหักแต้มค่ะ
โอ้โห ยากมากเลยอ่ะ
มีการหักแต้มด้วยเออเดี๋ยวนะ เราต้องบอกชื่อเรื่อง
อ่ะชื่อเรื่องจะเอาชื่อเพลงไหม
ชื่อเรื่องชื่อเพลง ชื่อเพลงช่างมันพี่รู้
ชื่อเพลงเป็นแบบนี้ไหมเป็นแบบว่าเป็นโบนัส เพราะเรามีติดลบไง
มีโบนัสด้วยเหรอวะ
เออ มีโบนัสเป็นชื่อเพลง
โอเจนโอเจนนี่ท่องชื่อเพลงมาใช่ไหมนี่เมื่อคืนท่องชื่อเพลงมาใช่ไหม
เฮ้ยเราเป็น ไม่ คือบอกแล้วว่าเป็นแบบ เราเป็นแบบเรา competitive ไง เราอยากจะสู้เลยชนะ เราเป็นคนแบบเอาชนะ
โอเคโอเคเป็นคนเอาชนะโอเคโอเค
ชอบเอาชนะ
แหมเรื่องดิสนีย์เราก็ยอมกันไม่ได้ซะด้วยชื่อ
นี่เต็มขนาดนี้เจนยังไม่เข้าใจเลยว่า เฮ้ยจุดประสงค์ของการเช่าชุดมาเนี่ย คืออะไร
ก็เราจะได้มี feeling ของการเป็นเจ้าหญิงนะคะเจน
อันนี้เจ้าหญิงอะไรเดี๋ยวคนไม่รู้
แล้ว เดี๋ยวคนไม่รู้เป็น Snow White นะคะ
อันนี้เป็นอะไรนะเบลล่าเป็นเบ
เบลล่าเป็นเบลนะคะจาก Beauty and the Beast อย่างงี้อ่ะ
ล ใน Beauty and the Beast ใช่ นี่เราจะเป็นเพลงเวอร์ชันไทยหรือภาษาอังกฤษคะ
ภาษาอังกฤษ
เวอร์ชันภาษาอังกฤษ
เอาภาษาอังกฤษแต่ว่าโลกไม่สวยงามอะไรเงี้ย
แฟนคลับตัวจริงจริงๆนะเนี่ย
นี่บอกเลยว่าร้องได้แต่ภาษาไทย ภาษาอังกฤษร้องบ่ได้
แย่แล้วแย่แล้ว
เพราะว่าเราดูการ์ตูนเจนดูการ์ตูนไทยเหมือนกันใช่ใช่ตอนนี้มามามาเพลงแรก
ตอนเด็กอ่ะนึกออกมะ อ่ะมามา
มาเรามาเริ่มที่เพลงแรกกันเลยดีกว่าเนอะ
เพลงแรก
อืม
อืม
อ่าหนึ่งสองสาม เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไรตอบ
ตอบค่ะตอบตอบ
โลกใหม่สวยงาม
หนึ่ง หนึ่ง
ใช่ไหมอลาดินอลาดิน
ชื่อเพลงชื่อเพลง อ่าถูกต้อง
The whole new world ฮ่าฮ่า
เลือกช่วง
สองคะแนน
เลือกช่วงยากอ่ะ
เมื่อกี้เพิ่งฟ้องเพลงนี้เลยอะ
ต่อไปค่ะข้อต่อไปค่ะจริงจังมาก
รอแป๊บรอแป๊บ
ไม่ได้ นี่คือยิ่งกว่าสอบเอนทรานซ์พี่
ไม่
นี่ก็ตอบเป็นทาน
ไอ้ โอ้ยผมเข้าปากทุกอย่างยากมาก นิ้วมือถูมือแบบเกาะอกอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่คือแบบ
ทุกอย่างยากมาก
ต้องเล่าความจริงว่านี่ใส่เสื้อในสองชั้นมันจะได้ใส่เสื้อนี้ได้ไม่งั้นแบบไม่พอ
นี่คือข้างหลังก็ไม่ได้ติดกระดุมนะคะของไอเนี่ย
ใช่นี่คือเจนแบบขยับตัวไม่ค่อยได้เพราะว่าข้างหลังมีกิฟต์สามอันติดอยู่
ก็ไม่ค่อยเต็มเพราะเราก็
มาค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
แต่งกันไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยเต็มไม่ค่อยเต็ม
เออไม่ค่อยเต็มเลยขนตาสี่ชั้น
ใช่ค่ะ
หนึ่งสองสาม
Beef ragout, cheese souffle, pie and pudding on flambé. We'll prepare and serve with flair.
เพลงอะไรคะ
Jungle Book ใช่ป่ะเรื่อง
เปิดต ถ้าไม่ใช่ถ้า
Book อะ The Jungle Book อะ
ไม่ใช่เปิดต่อ เปิดต่อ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 
ไม่ใช่เลยติดลบ
ยังไม่ฟังไม่ฟังต่อเปิดต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดต่อ เปิดต่อ ต้องเปิดต่อ
Culinary cabaret. You're alone and you're scared, but the banquet's all
เราไม่เคย ดูเรื่องนี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
prepared. No one's gloomy or complaining while the flatware's entertaining. We tell jokes, I do tricks with a knife and
เรื่อง Beauty and the Beast ชื่อเพลงชื่อเพลงแบบตอนนี้มันกำลังจัดทัวร์กันอยู่อะไม่รู้
ได้ไปเลยนะ
พี่ไอต้องลบคะแนนด้วยเพราะเมื่อกี้ตอบผิด
โอ้ยก็เลยกลายเป็นศูนย์
ก็ ใช
ก็เลยเป็นศูนย์
่เป็นศูนย์นะคะตอนนี้
ห้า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 เฮ้ยเราเป็นเบลล่าแต่เราไม่รู้จักเพลงนี้อ่ะ
เออใช่เราเป็น Snow White แต่เรารู้จักนะยากว่ะนี่มันไม่ใช่เล่นๆเกลียด
นี่เพิ่งกลับมาจากดิสนีย์ด้วย
นี่เกลียดเกลียดค้ำคอมากไปดิสนีย์แลนด์มาสามสี่วันติด
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เกมนี้ใครจะได้คะแนนไปนะหนึ่งสองสาม
ตื่นเต้น
โอ๊ยนึกไม่ออกอ่ะแล้วกัน
ซินเดอเรลล่าค่ะ
โอ๊ย
ถูกต้อง นะคะ
Magic Broom Magic Broom บอกชื่อเพลงได้ไหมใช่ป่าวะเราเนี่ย Magic Broom
ไม่รู้ ชื่อเพลง
Make a broom Make a broom Make a broom
ถือว่าตอบติดลบนำไปหน่อยติดลบ
ไม่
ไม่ได้พี่ไอ
ไม่เจนตอบมาแล้วเจนตอบมาแล้วเจนตอบมาแล้ว
โอเคไม่ อะไรเกี่ยวอ่ะไม่เห็นมีกฎนี้บอกตั้งแต่ต้นเลย
อ้าวก็ถ้าเกิดตอบผิดต้องลบไงใช่ไหม
อ๋อตอบผิดเหรอ
ไม่แต่น้องเจนไม่
ใช่ Magic Broom ไหมอะ
ได้ตอบไงน้องเจนแค่คิดออกมาดังๆ
เออ เออใช่คิดดังๆคิดดังเป็นคนคิดดังพี่ไอ
คิดออกเสียง อ๋อได้ได้ได้
อ่ะอ่ะพี่ไอได้หนึ่งคะแนนนะคะตอนนี้
เป็นคนคิดดัง
ตกลงเจนไม่ถูกหักจริงเหรอ
ไม่ถูกหักเจนคิดเสียงดังเจนเจ้าของช่องเจนมีโอกาสแบบเปลี่ยนของได้ตลอดเวลา
โอเคโอเค
อันนี้นี่คือต้องแบบต้องรีบต้องรีบรีบตอบ
ต้องรีบ
เป่าเลยอะไม่ไม่ฟังอะ
ยังเป่าเลยนี่หักคะแนนนะนี่หักคะแนน
เอาเลย
ยากยากมามามา
นะ
กรรมการโหดค่ะ
มามา
เอาละนะเอาละนะเอาละนะหนึ่งสองสามอ้าวตอบหนึ่ง
ไอ้เด็กก็ไม่น่าฟังเลยอ่ะ
สอง สาม
ไม่น่าฟังเลยอ่ะมันมันรู้อ่ะมันรู้รู้อ่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
เจนถูกหักคะแนนแล้ว
อ่ะเปิดเปิดเปิดต่อเปิดต่อ จะมีสิทธิ์เอาคะแนนคืนใช่ไหม
The window is open, so's that door.
เพลงนี้ไม่รู้ไม่ได้
พี่ไอค่ะพี่ไอพี่ไอออก
น้ำลายกระเด็นนะ
Frozen ค่ะ Frozen ค่ะ
พี่ไอถูกต้อง
โอ๊
เพลง Let It Go ค่ะ
ย ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ลบคะแนนลบคะแนน
เมื่อกี้พี่แค่คิดเฉยๆเมื่อกี้พี่แค่คิดว่าเอ๊ะใช่เพลงนี้หรือเปล่านะ
Forever อะไรวะ นานา
นะ
อ่ะถ้าตอบได้อีกทีนึงให้นะอ่ะเพลงอะไร
นานา Forever อะไรวะนานานา
เออ
นานานา
อ่ะเร็ว ประโยคแรกอ่ะ
For the
For the first time in forever
อ่ะอ่ะให้คนละหนึ่งคะแนนละกัน นนเท่ากันอยู่นะคะ
โอ้ย
อุ้ยเข้มข้นมากเข้มข้นมาก
ดึงเสื้อในแป๊บเหงื่อแตกมากพี่ไอ
แตกมาก
นี่เปิดแอร์จริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยเมื่อกี้ไม่น่าเลยอ่ะเพลงเมื่อกี้แบบยิ่งใหญ่อ่ะเป็นเพลงประจำชาติ
ใช่ Let It Go ผิดด้วยไม่ได้ชื่อเพลงนั้นนะคะแค่มาจากเรื่องเดียวกัน
Ei, ko manino toko ulu. Toi hoi mai lava ke manino.
เราไม่เห็นเรื่องนี้ใช่ปะวะ
อ่ะเอาเสียงดวงค่ะ
มันคือหนังใหม่เหรอ
เป็นหนังเก่าแน่เลย
หนังใหม่
ไม่เสียงละกัน
เราจะ analyze นั่นคือฮาวายฮาวายเป็นหนังใหม่ปะวะ
พี่ไอค่ะ
ขอเดาแล้วล้วนเลยอะว่าเป็น Lilo and Stitch เดาเดา
ให้ไอเดาใช่ไหม
ผิดค่ะ
อ่ะเจ๊ขอเดาเจ๊ขอเดาอะไรนะโมอาน่า
ถูกต้อง
ยังไม่ได้ไปดูหนังเลยได้ยังไงคนทำมันโกงคนทำมันโกง
ไม่ได้ดูเหมือนกัน
ไม่ได้ดูเลย
ใช่ไงแต่เจนบอกว่าเรา analyze จากเสียงเพลงเราได้ยินเสียงจะได้ยินเสียงนกพิราบแล้วก็ได้ยินเสียงแมวน้ำอยู่ในนั้นได้ยินเสียงคลื่นทะเลแล้วก็แบบแมวน้ำปลาลงมาแล้วก็ใช่
โอ้โหรายละเอียดมากจริงๆค่ะน้องเจน
ใช่ได้ยินเสียงคลื่นทะเล
สรุปคะแนนให้ฟังนะคะ
สรุปคะแนน
ตอนนี้ไอซ์หนึ่งคะแนนค่ะ ส่วนน้องเจนได้ไปสามค่ะ
มันสามตอนไหนอะ
เจนหลับได้เลยอ่ะไม่เล่นแล้ว drop the mic
ซ้าย
รู้แล้วรู้แล้ว
พี่ไอ ซ์เอาหนึ่งสอง
คือมันยังไม่ออกอ่ะ
ตอบได้ยัง
แอดไอไอ
มูหลาน
ถูกต้อง
Reflection
ถูกต้อง
You go home ไปเลยไอซ์ you กลับเถอะ you กลับช่องของตัวเองไปไป
มามามาก่อนไปมานะดิสนีย์ทุกประเทศอย่างไหนพูดมาสิ
ครบ
อ่ะ
ฝรั่งเศสญี่ปุ่น
ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น
ฮ่องกง
ฮ่องกง
อเมริกา อเมริกา
อเมริกา
ขาดจีนไม่นับตัดออก
ซิง
ขาดจีนไม่นับ
ทำไมเขาแบบ biggest Disney in the world เลยนะ
biggest บัตรแบบบัตรแบบมีคนแบบ ผู้ผู้พี่พี่ๆอ่ะแบบไม่โอเคอ่ะแบบ
อันนี้คือง่ายมาก อันนี้ใช้ความไวแล้วค่ะใครชนะคือจากความไวเท่านั้นอ่ะหนึ่งสองสาม
ความไว
Snow White แต่ไม่รู้ชื่อเพลง ไม่รู้ชื่อเพลงแล้วจะไม่ตอบเมื่อ จะไม่ตอบเมื่อไฮโอนี่คือชื่อเพลงเหรอ
ไฮโอไฮโอ
นี่ไม่ใช่
ไฮโอ
นี่คือเจน
อันนี้คือเจน
ออกเสียงแล้วเหรอ
ออกเสียงออกเสียง
คิดออกเสียงตัดคะแนนค่ะกรรมการขอยื่นข้อเสนอนี้ว่า ถ้าคิดออกเสียง
ไม่ได้ตอบเลยนี่เจนเป่าจนขาด พี่ไอ้มันขาดแล้วขาดเล่นจริงจังมากขาดเลย
It's you who reach
อาจารย์
ถูกต้อง
พี่ไอห่วยแล้วแหละ พี่ไอยังมาพูดเลยว่าพี่ไอเป็นแฟนคลับดิสนีย์ no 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 no
พี่ไอมีการทำการบ้าน
ใช เมื่อคืนเราเปิดเราเปิด playlist ดิสนีย์ด้วยนะ
ไม่ได้ทำการบ้านด้วยอ่ะ มาจากสายเลือด
แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้เป็นเพลงที่มีตรงนี้เลย
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เพลงนี้ใครจะได้คะแนนคะ
ไอซ์ค่ะ
มั่นใจมากหนึ่งสองสาม
His carefree days with us are history. In short, our pal is doomed.
น้องเจนว่าไงคะน้องเจน
คลาสสิกมากพี่ไอซ์คลาสสิกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว Lion King
เสียงของทีโม
ใช่
อยากตอบชื่อเพลงมากเลยอะ
เอา งี้เอางี้เอางี้
อยากตอบชื่อเพลงว่าแบบ Can you feel the love tonight
เฮ้ย ก็ใช่ไง ได้คะแนน
ให้พี่ไอสักคะแนนหนึ่งเถอะค่ะ
ดีใจมากมาสอบเอ็นติดอีกเนี่ย
คือข้อสุดท้าย
อุ้ย
ข้อ
ใครใครได้นี่คือชนะเลยป่ะ
โอ้โห
เอากันเลยป่ะ
ที่ผ่านมาทั้งหมดโมเป็น
เอออย่างนั้นเลย
อ้าวจริงเหรอ
เราจะได้เราจะได้ตั้งใจไง มา เพลงนี้ใครได้ชนะเลยเว้ย
จริงเหรอเอางั้น
ใช่
น้องเจนเอาจริงเหรอน้องเจนมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใช่ เจนเป็นคนแบบ
เจนเป็นแบบว่ามีหนึ่งมีหนึ่ง
ใช่แบบว่าเราแบบว่าเป็นเบลล่าไงก็ต้องแบบรักโลก
รักโลก
ต้องแบบยิ่งใหญ่
รู้เลยคืออะไร
อันนี้เดานะแต่คิดว่าใช่ เป็นเพลง Lion King ภาคสอง
ภาคสองด้วย
ใช่ปะ
ไม่ใช่
เอาเหรอไม่ใช่เหรอเอาเราตอบเอาใหม่เพลงได้ไหม
ต่อ นี่ไม่รู้เลยมันคืออะไรอ่ะ
Play the hop, the play, play the bass, and the sound, the chop, the bass.
ฉันเล่นกับตัวเอง คืออะไรคืออะไร
เพลงของ Little Mermaid
อ๋อจริงด้วยเพลงของเซบาสเตียน
Under the
Under the Sea Under the Sea ตึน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 ร้องเป็นภาษาไทยอ่ะใต้ท้องทะเล
Sea ใต้ท้องทะเลใต้ท้องทะเล
เย้ เย่ทำไมอีนี่จะเย่ทำไมประกาศคะแนน
คะแนนนะคะ
ไม่อยาก
น้องเจนชนะไปแปดต่อ
เย้นี่มันเป็นการแพ้ที่ย่อยยับมาก
พี่ไอไม่ควรจะมาแข่งกับเจนเลยด้วยซ้ำ
ถอดป้ายถอดมงกุฎออกก่อน ถูกปลดจากการเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เอาเป็นว่าขอพูดเลยนะคะว่าไอซ์จะแก้แค้นค่ะ มันยังมี Disney Challenge อีกหนึ่งเกม
ภาคสองคือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมี Disney Challenge ต่อในภาคที่ สอง นะคะ อยู่ในของช่องพี่ไอซ์เลย
ใช่แล้ว
ก็จะเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่เราคิดมาเหมือนกันสนุกเหมือนกันนะเพื่อนๆอยากติดตามนะคะ ก็อย่าลืมไปกดที่ช่องพี่ icepadie นะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะปิดรายการปิดคลิปนี้ เจนมีของขวัญจะแจกให้กับคนดูทางบ้าน
นึกว่าแจกให้นี่แจกให้กับทางบ้านเมื่อกี้หน้าตาแบบตาแบบเปี่ยมความหวังมากแจกให้กับ
ไม่ใช่ ไม่เราแจกเราจะเป็นซานตาคลอสแจกของขวัญให้กับเพื่อนๆ
คืออะไรคือ
เจนมีของขวัญมาให้พี่ไอเลือก
เออ
นี่ ทานานานา
มีอันนึงที่สะดุดตามากเลยอ่ะ
ใช่สะดุดตาแบบไม่ได้ตั้งใจ
มันดูเป็นอันที่แบบว่าเปิดดูได้เลยว่าคืออะไรอ่ะ
ใช่ นั่นแหละคือกล่องนั้น
อันนี้มันคือกล่องของจิวสจวตค่ะ มันคือกล่องจิวสจวตข้างในคืออะไร ดูจากข้างในแล้วเนี่ย น่าจะมีของมากกว่าหนึ่งอย่างค่ะ ว้าว มันคือกล่องของจิวสจวตค่ะ
เย้ ให้หนึ่งคน
มีอะไรบ้างให้หนึ่งคน ทั้งหมดนี้ให้หนึ่งคน
ใช่ ให้เป็นที่แต่งตา
อืม
นี่เหมาะกับแบบความเป็น princess
อื อ princess
นี
นี่
่
บอกเลยว่าแบรนด์นี้เหมาะกับเหมาะกับการเป็น princess มีอันน่ี้
เหมาะความเป็น princess ใช
มีอันนี้เป็นลิปที่เป็น oil นะคะ สีแบบก็ princess อันนี้ก็
ใช่ princess
princess princess มากเลยนี่
princess ไหนกติกากติกา
กติกาคือ
กติกาครั้งนี้ก็ง่ายแสนง่ายเลย แค่เพื่อนๆนะคะ follow J Makeup ใน Instagram แล้วก็ follow พี่ icepadie ใน Instagram และอย่าลืม subscribe ทั้งเราสองคนนะคะทั้งสองช่องเลย
ใช่แล้วใช่แล้วอืม
และข้อสุดท้ายก็คือแชร์คลิปนี้นะคะบน wall Facebook ของตัวเอง โดยใช้ hashtag janemas แล้วก็ janemakeupgiveaway ค่ะ จะจะได้ไปตามเพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆเนี่ย
อืม
ได้แชร์บน Facebook เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
งั้นเราสองคนต้องขอลาไปแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปคือคลิปของพี่ไอซ์นะคะเจอกันค่ะ
ใช่แล้ว โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย A whole new world
กำลังจะร้องต่อแต่ว่าร้องได้เป็นภาษาไทยได้เป็นภาษาไทย
ใต้ท้องทะเล ใต้ท้องทะเล ไป คลิปต่อไป
ไป
แม่
<coughs>